สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับในการสร้าง ประตู แบบง่ายๆ หน้าต่างแบบง่ายๆนะครับ นะ นี่โอเคนะครับ แล้วก็เอามาสร้าง หลังคาแบบง่ายๆเลยนะครับ มาดูกันว่า ทำแบบไหนมาดูกัน เรามาเริ่มสร้างประตูกันก่อนเลย โอ้แบตเตอรี่เริ่มจะหมดแล้วนี่ บลูทูธ อ่ะ ประตูนะครับ เลือกสี่เหลี่ยม แล้วกดลูกศรทาง ซ้ายนะครับ left ให้มันขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะ แล้วก็พิมพ์ค่าลงไปครับ ประตูกว้าง90 ใช่ไหมครับ 90 เซนบานนะ เอาเขียนบานก่อน .9 คอมมาตรงมอม้านะ ตรงมอม้า 2.05 enter นี่ เราจะทำกรอบบานก่อนง่ายๆ ทีนี้มาดูการสร้างวงกบเราทำยังไง มาดูกัน สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม เอาแบบง่ายๆนะสำหรับคนไม่เป็นเลยนะ ตรงนี้เลยนะ กด Ctrl อีกครั้งหนึ่งมันจะอยู่ตรงกลางถ้ากด Ctrl มันก็จะอยู่ตรงมุมตรงนี้พอดีนะครับ เราจะเริ่มจุดนี้นะ จุดนี้นะครับ ในแนว แกนน้ำเงินนะครับ พิมพ์ นี่ความหนาของวงกบนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ที่ .05 คอมมา .1 ประมาณนี้นะครับ เราจะทำแบบนี้เลยนะ ทีนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่ง follow me follow me นะ ก่อนที่จะใช้ follow me มาเลือก select ก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วมาเลือกที่เส้น กด Ctrl ค้างไว้ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วมาเลือกคำสั่ง follow me แล้วมาเลือกวัตถุนะครับ พื้นที่ที่ต้องการให้มันวิ่งไปตามเส้นนี้ เส้นนี้ ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้เห็นไหมครับ เห็นไหม นะ อันนี้คือวงกบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราลบออกได้ครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะ make group วงกบก่อน แล้วก็ใส่สีมันจะง่ายนะครับ เห็นไหม จากนั้นนะครับ เราก็วาดสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำกรอบบาน บานอาจจะเป็นลูกฟักก็ได้ลูกฟักก็จะหนาประมาณนี้ แล้ว พุทภูไป .05 คือความหนาของบานประตูเห็นไหมครับ บานประตูจะครึ่งหนึ่งแบบนี้เลย เอาตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ make group ซะ make group ทำไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่สี อาจจะสีต่างกันหน่อยก็ได้ทำให้ดูเพื่อความแตกต่าง ลูกฟักอาจจะเป็นกระจกก็ได้นะครับ กระจกนี้ความหนาอยู่ที่ 6 mm 6 mm enter ครับ make group นะ make group ทีนี้พอ make group เสร็จจะเลื่อนตรงนี้ให้มันมาอยู่กึ่งกลางนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วมาเลือก กระจกนะครับ bucket นะครับ เลือกเป็นกระจกสี ที่เราต้องการนะตามนี้นะครับ โอเค ประตูเราได้ประตูแล้วนะครับ ประตู ทีนี้เราก็ make group ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ได้แล้วนะ ต่อไปเราก็จะมาสร้างหน้าต่างแบบนี้ มาดูกันทำยังไง วิธีง่ายๆก็จะถ่ายระดับจากนี้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นสีเขียวนะครับ ให้กดลูกศรทางซ้ายครั้งหนึ่ง ก็คลิกครั้งหนึ่งนะครับ มาเลือกตัวนี้ หน้าต่างก็จะอิงประมาณนี้ เอาหน้าต่างสัก1 เมตรก็แล้วกันเนาะ1 คูณ 1ก็ได้1 คอมมา 1.2ก็ได้อ่ะโอเค1 คอมมา 1.2ตัวนี้มันเข้าไปข้างในหน่อยเลื่อนออกมาหน่อยครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมาตรงนี้เนาะ เอานี้นะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายออกมาให้มันอยู่ ห่างกันหน่อย เหมือนเดิม เหมือนเช่นเดิม สี่เหลี่ยมครับด้วยคำสั่งสี่เหลี่ยม ลูกศรบนนะครับ ลูกศรแล้วก็คลิกครับนี่ครับ ความหนา เหมือนเดิมครับ 0.05 คอมมา.1เอาใหม่ได้ไหม .05 มอม้านะคอมมา.1 enter นะครับเห็นไหม ทีนี้จะเลือกทั้งหมดนี้เลย แล้วก็ใช้คำสั่ง follow me ได้เลยครับรอบวงเลยเห็นไหมครับ ลบตรงกลางออกนะครับ make group ซะ ใส่สีเข้าไป หน้าต่างบานสไลด์นะครับ บานสไลด์ก็แบ่งครึ่งได้เลยครับนี่นะครับ ลูกฟักก็เอาง่ายๆเลย.05นี่ครับ ลูกฟัก เอาออกก่อน ความหนาก็.05ครับเห็นไหมครับ make group ซะ ต่อไปเลือกสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาวาด กระจก กระจกมีความหนาอยู่ที่6 mm enter make group แล้วมาเลือก bucket นะครับ กระจกเลือกตรงนี้สีนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก wood นะครับ เป็นไม้นะครับ สมมติว่าเป็นไม้ก็แล้วกัน เลือกตัวนี้รวมกันเป็นกรุ๊ปนะครับ จากนั้นก็ Copy ครับ เอาแบบนี้เลย มันจะเหลื่อมกันอยู่นะครับ เหลื่อมกันอยู่นะ เหลื่อมกันนะครับปึ๊บเห็นไหม มันประมาณนี้ จะให้เหลื่อมกันครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ถ้ามันไปมากใช่ไหม เรากลับคืน ประมาณนี้นะ 0.05 โอ้ยไม่ใช่ ก็ให้มันสไลด์ไปตามนี้แหละสมมตินะครับ ตามนี้เนาะ make group ซะ นี่ประมาณนี้ ย้ายให้มันมาต่อกันก็ได้ตรงนี้ครับ เพราะว่าเรากรุ๊ปไว้แล้วนะครับ โอเค อ้าว ต่อไปเราจะมาสร้าง ผนังครับ สมมติว่าบ้านหลังนี้กว้างสัก 6 6,10 นี่บ้านประมาณนี้ ดันขึ้นไปพื้นสูงจุดหนึ่งเอาง่ายๆเลยนะ ใส่เส้นตรงนี้จุดหนึ่งผนังครับ ดันผนังตัวนี้ขึ้นไป ครับ ปึ๊บ กด Ctrl นะ มันจะแยกขึ้นไปเป็น 3.5 นะครับ make group Make group นะ เอาประตูมาใส่ที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ย เอาแบบง่ายๆนะครับ Ctrl นะ เอาไว้ตรงนี้ประมาณนี้ ให้มันเปิดได้ เอาประมาณนี้นะ ส่วนหน้าต่างก็คัดลอกมา ถ่ายระดับมาประมาณนี้ ถ่ายระดับมานะ ระดับประมาณนี้นะ ก็ ใส่2บานเลย ใส่2บานเลยครับ นี่ครับ ก็เอาแบบง่ายๆ ถ้ายังไม่ตรง ก็เลื่อนมาให้ตรงก็แล้วกัน ประมาณนี้นะ จากนั้นเราจะเจาะนะครับ เจาะผนัง แล้วก็เข้าไปในกลุ่มนี้ เลือกสี่เหลี่ยม วาดไปตามประตู วาดไปตาม หน้าต่าง นี่ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง push pull ความหนาของผนังอยู่ที่จุดหนึ่งก็พิมพ์จุดหนึ่ง enter จุดหนึ่ง enter หรือ double click นะครับ นี่ก็จะได้หน้าต่างแล้วเรียบร้อยนะครับ พอขั้นตอนต่อไปเราจะใส่หน้าต่างด้านนี้ทำยังไง ทำแบบนี้เลยคัดลอกเลยง่ายๆ คัดลอกมาตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วใช้คำสั่ง rotate กดลูกศรขึ้น ให้มันอยู่ในหน้า แกนน้ำเงินนะครับ หมุนไปนะครับ ประมาณนี้ บิดนะครับ บิดมา เลื่อนมา ใส่หน้าต่างแบบนี้ หน้าต่างแบบนี้ ปึ๊บแบบนี้เลย เว้นตรงกลางไว้นะครับ เข้าไปในกรุ๊ป วาดสี่เหลี่ยม ปึ๊บ วาดสี่เหลี่ยมปึ๊บ วาดสี่เหลี่ยม วาดสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง push pull นะครับ มาเลือกตรงนี้นะ push pull ลากเข้าไปข้างใน ดันเข้าไป